เรานะว่าได้ที่หนึ่งไหมลุ้นเต้นเต้นเต้น ตอนนี้เรากำลังลุ้นผลการตัดสินรางวัลนะตอนนี้เราลุ้นวัดหน้าสตนของเรานะว่าได้ที่หนึ่งไหมลุ้นเต้นเต้นเต้น ที่หนึ่ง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 ขอที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง ฝั่งนี้ขอที่หนึ่งที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งไหมหนึ่ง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 ทุกคนนะโอเค ที่หนึ่งลุ้นที่หนึ่งลุ้นที่หนึ่ง ตอนนี้เราลุ้นผลรางวัลอย่างใจจดใจจ่อกันนะครับ ตาสิทธิ์เราลุ้นที่เท่าไหร่ตอนลุ้นที่เท่าไหร่
อันดับสอง
เฮ้ยหนึ่งดิ ต้องหนึ่งดิ ลอง แต่ว่ารอดูอีกทีหนึ่ง ไม่เป็นไรลองอันดับหนึ่งก็ไม่เป็นไร ไม่ปลื้มไม่ปลื้มไม่ปลื้ม เราพัฒนากันได้อีกเราสามัคคีคือพลังไม่ต้องห่วงเนาะ ออกมาเป็นรองนะครับรองอันดับหนึ่งก็ถือว่าสุดยอดและความสามัคคีของเรานะครับผมสังเกตรายละเอียดที่ทำนี่ชาวบ้านทำทุกคนเลยนะเพื่อนๆทำคือทำประดิษฐ์นี่เป็นหมื่นๆดอกเลยอ่ะอันนี้ก็ทำด้วยมือเท่านั้น นะอันนี้ก็จักสานจะมีไฟ อยู่ด้านในด้วยกลางคืนจะอร่ามสวยงามมากๆครับ ไม่เป็นไรเราถือว่าทำดีที่สุด บรรยากาศครับผม พวกนี้ก็คือพี่น้อง ชาวบ้านหน้าสตนประดิษฐ์ด้วยมือกันทั้งนั้นนะครับนี่ก็เช่นกันนะ คือเขาทำออกมาดีที่สุดแล้วครับ เก่งมากแล้ว รองอันดับหนึ่งครับผมวัดหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดน่าน สวยงามจับใจนี้ เราเข้าใจเนาะบางทีเราทำทุ่มสุดแล้วแต่ว่าเรายังพัฒนาได้อีกไงมันยังไม่ได้เป็นปีนี้เป็นปีสุดท้ายยังมีปีหน้าและปีต่อๆไปพัฒนาก็ได้อีก บรรยากาศ ชาวบ้านบางคนก็อยากได้ที่หนึ่งเนาะเป็นธรรมดาเนาะ นะไม่เป็นไรไม่ไปไม่พื้อครับผม ช่วยแล้วตอนนี้ได้ใจเราแล้ว อันที่จริงการตัดสินเรือพระนะครับในแต่ละงานก็คือออกมาเพื่อ ให้ชุมชนเนี่ยมีความสามัคคีร่วมมือร่วมใจกันวัสดุอาจจะเป็นพวก ธรรมชาติส่วนใหญ่แล้วก็ แบ่งงานกันทำแล้วก็ให้มันยังไงอะออกมาเป็นรูปเป็นร่างแต่บอกตรงว่าเรือพระของวัดหน้าสตนนี่คือสวยมากจริงๆ แต่ไอ้วัสดุที่ใช้ทำก็คือธรรมชาติ ส่วนใหญ่เลยครับ นะแล้วลำใหญ่มากครับที่เคยทำและทุ่มทุน สร้างกันมากแล้วก็ทุ่มเททุ่มใจนะชาวบ้านเนี่ยช่างหนึ่งเข้าใจ ปีหน้านะเราก็มาพบหน่อยถ้าช่างหนึ่งมีโอกาสช่างหนึ่งจะมาถ่ายทำคลิปแล้วก็ ให้พี่น้องชาวบ้านหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชให้ชมกันอีกครับ สวัสดีครับ ที่นี่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอันนี้เรือพนมพระวัดหน้าสตนครับผมสวยงาม จับใจมากๆครับ นี่ครับใบประกาศครับถ้วยรางวัลครับ รองชนะอันดับหนึ่งครับ ประเภทสวยงามนะครับ ขอดูหน่อย นี่ครับผม โอเค